สวัสดีครับพบกับผมครับ ZELFUR นะครับวันนี้ครับ ถือเป็นโอกาสครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับที่ผมจะได้มาเปิดการ์ด World Legend นะครับแต่เป็นที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับเซิร์ฟเวอร์ไทยยังไม่มีนะครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับก็อตเลดนะครับหรือว่าคุณนศนะครับที่มอบ ไอ ดี นี้นะครับมาให้ผมเปิดนะครับก็ ตื่นเต้นมากนะครับยอมรับว่าตื่นเต้น มากๆนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยเปิดแต่การ์ด World Best XI เนี่ยธรรมดานะครับเปิดจนเบื่อแล้วนะครับวันนี้ครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับในชีวิตผมที่จะได้เกิดการ์ด World Legend นะครับนั้นก็ อย่ารอช้าครับไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับโอ้โหตื่นเต้นมากมือสั่นมือสั่นไปหมดละมือสั่นไปหมดละนะครับโอ้โห นี่ไม่รู้ราคาเลยนะครับนี่คือเปิดโดยที่ยังไม่รู้ราคาว่าตัวไหนราคาเท่าไหร่ไม่ได้ดูเลยนะฮะนี่ได้ดีมาปุ๊บมือสั่นปุ๊บกดอัดเลยครับแล้วพร้อมที่จะเปิดเลยนะโอ้โหแบบ มาครับการ์ด World Legend นะครับใบแรกในชีวิตของผมนะครับที่ได้เปิดนะครับ ทำใจดีๆครับ การ์ด World Legend ใบแรกของ ZELFUR นั่นก็คือปึ๊บ อุ้ยโอ้โหแกลลี่เนวิล ไอ้เหี้ยสองร้อย เอ็ม โอ้โหแม่งเอ้ย จะดีหรือเปล่าวะแม่งเชี่ย แม่งเอ้ยมันจะ work เปล่าวะ มันก็ยังดีวะไอ้เหี้ยแม่งแม่งฟินไม่สุดว่ะแม่งเอ้ย มันต้องไม่แพงแน่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวก็ไปดูไปดูราคากันดีกว่าครับเราไปดูราคากันนะฮะ เราไปดูราคากันซะหน่อยฮะสำหรับตัวนักเตะตำนานนะครับไอเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะฮะ World Legend นะฮะนี่ครับเราไปดูกันนะฮะโอ้โหตอนนี้โอ้โหนี่ตัวอะไรอ่ะ น่าจะเป็นฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย เอ็ม นะฮะโอ้โหโลธามัตเตอุสครับ เปเล่นะครับโอ้แกรี่เนวิลนี่ราคาอันนี้มีหกสิบล้านด้วยนะครับหกสิบล้านเนี่ย เป็นเดวิดซีแมนนะครับเดวิดซีแมนนะฮะโอ้มีเจนเลมันนะครับโอ้ก็ไม่ก็ไม่น้อยนะร้อยเออนี่ได้สองร้อย เอ็ม นะ นี่ครับเท็ดดี้เชอริงแฮมนะครับ แปดสิบ เอ็ม นะฮะนี่ครับโอ้นี่หกร้อย เอ็ม ใครวะเนี่ย ไม่เห็นหน้าครับทีมชาติเยอรมันครับไม่รู้ว่าแม่งเป็นใครก็ไม่รู้ โอ้โหโรแบร์ตบีแรส ร้อยห้าสิบเอ็ด ร้อยห้าสิบห้า เอ็ม นะฮะโรแบร์ตบีแรสร็อบบี้ฟาวเลอร์ครับ แฟรงค์เดอะบัวนะฮะแฟรงค์เดอะบัว อันนี้ทีมชาติโปรตุเกส ไม่ได้บอกนะว่าใครนะครับโอเคก็กลางๆครับผมว่ากลางๆนะฮะกลางๆนะกลางๆนะครับสำหรับแกรี่เนวิลนะฮะก็ เอาจริงก็ ผมว่าแม่งแม่งไม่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 คุ้มหรอกจริงๆได้น้อยไปหน่อยนะครับได้น้อยไปหน่อย ก็ จบไปแล้วแล้วกันนะครับสำหรับการเปิดการ์ด World Best ไม่ใช่ World Best ดิแม่งชินเปิดแต่ World Best การ์ด World Legend นะครับ ก็ผลสรุปออกมาคือได้แกรี่เนวิลนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ถ้าใครถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็ติชมรายการของเราเข้ามาครับ วันนี้ผม ZELFUR ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ